สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 29 เมษายนนะครับ เมื่อวานนี้ราคาก็มีการเทขายลงไปเล็กน้อย มีแรงเทขายลงไปเล็กน้อยในระยะสั้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจบวันก็มีการปรับตัวขึ้นมาปิดบวกได้นะ ก็ถือว่าเป็นการ สวิงในกรอบแคบๆอยู่นะในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ยังดูไม่มีนัยยะอะไร แล้วก็ราคาก็ไม่ได้โดนทุบอะไรลงไปนะ ก็คิดว่าใน week นี้ในระยะสั้นก็ยังมีโอกาสที่มันจะฟอร์มตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะ เมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวในเรื่องของการประชุมเฟดนะครับ แล้วก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยมานะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ออกมาก็ยังคง rate เดิมไว้อยู่ที่ประมาณ 0.25% นะครับ แล้วก็ในมุมมองของเฟดเนี่ยก็ยังมองว่าในเรื่องอัตราดอกเบี้ยก็คงจะยัง คง rate อัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ระดับต่ำไว้อยู่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ มุมมองเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็ยังมองว่าไอ้เงิน มุมมองเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นนะเพราะงั้นก็ในเรื่องมุมมองของเงินเฟ้อเนี่ยก็ คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ มองว่าเงินเฟ้อในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนโยบายการเงินที่เขา อาจจะมีเป้าหมายที่จะทำให้เงินเฟ้อกลับขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าอันนั้นเรายังคงต้องไปติดตามอยู่นะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาผมมองว่ามันยังเป็นช่วงที่เป็นเงินเฟ้อในเงินฝืดมันอาจจะเฟ้อเพราะว่า มีมุมมองในเรื่องของการแจกเงินอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับจากไบเดนเองก็ตามล่าสุดก็เหมือนจะมีแจกอีกแล้วนะครับประมาณนี้ทีนี้ก็แต่โดยรวมเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ฟื้นกลับมาดีสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดู เรื่องการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะต้องไปดูตัวเลขผู้บริโภคว่ามันมีการปรับตัวขึ้นมายังไงบ้างอะไรบ้างมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับก็ถ้ามันยังไม่ได้สูงมากอะไรมากก็แปลว่าถ้ายิ่งจับจ่ายใช้สอยไม่เยอะอะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ยังฝืดอยู่นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของพันธบัตรเองนะครับเฟดก็ยัง คงอัตราการซื้อไว้อยู่ที่เท่าเดิมนะไม่ได้มีมาตรการว่าจะซื้อเพิ่มมากกว่าเดิมหรืออะไรนะก็ยังซื้อตามปกติในเกณฑ์ที่เกณฑ์เดิมที่กำหนดไว้อยู่นะครับเพราะงั้นก็จากมุมมองเมื่อคืนผมมองว่าก็ยังเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำอยู่นะครับก็อาจจะทำให้มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับในช่วงนี้แต่ว่าวันนี้นะครับช่วงประมาณ 3 ทุ่มเนาะมันก็มีข่าวเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเกี่ยวกับในฝั่งของดอลลาร์เหมือนกันนะก็จะเป็นในเรื่องของตัว Advanced GDP นะครับ Unemployment Claim แล้วก็จะเป็นตัว Pending Home Sale นะครับประมาณนี้ก็ เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมจับตาดูกันด้วยก็เรียกว่าช่วงนี้ช่วงคืนวันนี้น่าจะมีความผันผวนของราคาอีกวันหนึ่งนะครับก่อนจบสัปดาห์นะครับก็ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นแต่โดยรวมผมยังมองว่า ถ้าเราไปดูในเชิง Tecnical นะเมื่อวานเนี่ย การสวิงของราคาเนี่ยในระยะสั้นจะเห็นว่ามันมีการย่อตัวมาในระหว่างวันเห็นไหมมันมีการปรับตัวลงมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่ได้มีการ break down ลงไปต่ำกว่าตัวโซนแนวรับประมาณ 1,768 ถึง 1,757 ที่เราคุยกันไว้ว่ามันมีการฟอร์มตัวขึ้นมานะครับเป็นโซนแนวรับอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วการที่มันปรับตัวลงมาแล้วมีการ rebound ขึ้นไปต่อได้ผมก็มองว่าโอเคนะครับอาจจะ rebound ด้วยข่าวหรืออะไรก็ตามนะแต่มันสอดคล้องกับในเชิง Tecnical ก็คือ เป็นการ rebound ในตรงแนวรับพอดีนะครับก็มองว่าจุดโซนตรงนี้มีค่อนข้างที่มีนัยยะสำคัญกับราคานะครับเพราะงั้นตราบใดที่ระยะสั้นยังไม่มีการเบรกหลุดลงไปต่ำกว่า 1,757 ผมมองว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆปรับตัวบวกขึ้นไปต่อได้ในสัปดาห์นี้นะครับนอกจากว่ามันมีการทุบลงมาต่ำกว่าแนวรับตรงนี้ผมก็โอเคมองว่า week นี้อาจจะมีสัญญาณ reject จากตัวแนวต้านในภาพใหญ่เกิดขึ้นอีกรอบก็ได้หลังจากที่ week ที่แล้วมันเป็นการปิดพักตัวไปนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าถ้า week นี้มันโดนทุบลงมานะครับก็สัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะลงต่อแต่ถ้ามันปิดบวกแบบนี้ได้เนี่ยถ้าแท่ง week สัปดาห์นี้มันปิดบวกขึ้นมาได้นะ ก็มองว่าน่าจะทยอยปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ ประเมินความเสี่ยงกันด้วยนะในช่วงนี้นะครับตอนนี้โมเมนตัมในระยะสั้นถึงระยะกลางก็เป็นการปรับตัวขึ้นมาในฝั่งของ bullish อยู่นะเพราะฉะนั้นใครที่จะ sell เนี่ยก็ลองดูดีๆอาจจะ sell เต็มที่ผมให้ SL เนี่ยไม่เกิน 1,800 นะครับเพราะว่าถ้าเบรก 1,800 เบรก 1,800 ไปได้ในฝั่ง sell ควรจะ cut ออกนะครับส่วนหน้า buy ก็ เล่น SL ตรงโซนแนวรับระยะสั้นนะไม่ควรต่ำกว่า 1,757 ถ้าหลุด 1,757 ก็ cut ออกประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมน้ำหนักมันมาทางในระยะสั้นถึงระยะกลางมันมาทางฝั่ง bullish อยู่ผมก็แนะนำว่าช่วงนี้ในระยะสั้นในฝั่ง buy อาจจะได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่เห็นสัญญาณ reject จากภาพใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองประเมินสถานการณ์แล้วก็ประเมินความเสี่ยงในการเล่นดูดีๆนะครับประมาณนี้เนาะยังไงก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมทองคำประจำวันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.